ปิดท้ายกันด้วยมื้อค่ำในการตะลุยกินเยาวราชของสองพิธีกรปุยฝ้ายและแมทธิวที่ร้านไฟเขียวเยาวราช เราจะมาพิสูจน์เมนูผักบุ้งไฟแดงที่เขาล่ำลือกันว่าร้านนี้สามารถทำไฟลุกท่วมได้สูงกว่าตึกสองชั้น และยังกำหนดได้ด้วยว่าจะให้ไฟลุกท่วมสูงเท่าไหร่ จนได้ชื่อว่าผักบุ้งไฟมังกร คุณพระไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมล่ะคะเนี่ย อย่างนี้ต้องตามไปชมกันแล้วล่ะค่ะ
พี่แมทธิวนี่พี่แมทบังน้องมาก นี่คือความพิเศษที่พี่พามา
ใช่เลย พามาเองตกใจเองเลยนะฮะ
พี่แล้วหนูจะกล้าเข้าไปกินได้ยังไงเนี่ย
นี่
ไฟลุกขนาดนี้
<laughs> มันเป็นแค่โชว์อย่างที่บอกไป ที่เด็ดของเขาก็คือผักผัดผักบุ้งไฟแดง
ยอด
ซึ่งไฟจะลุกสูงมากๆ อยากดูไหม
อยากดู
เดี๋ยวต้องไปขอเขาดีๆ
ได้เลยค่ะตื่นเต้นนะพี่แมทหนูไม่กล้าเข้าใกล้แล้วเนี่ย
เออ ระวังไฟนะหนูยังอยู่ไหมเนี่ย
ไหนแล้วแล้วแล้วเมื่อกี้อยู่
เราได้มาเจอกับเฮียเกียงแล้ว
ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะเฮีย
ครับสวัสดีครับ
ครับ
เกรียงสวัสดีค่ะ
เจ้าของร้านไฟเขียวเยาวราชครับเป็นร้านตำ
ครับผม
อ๋อ
สั่งที่โด่งดังมากในตอนนี้เปิดไปกี่ปีแล้วครับ
ครับผม อันนี้ก็สามสิบสองปีปีนี้แล้ว
โอ้สามสอง
สองปีเหรอฮะ
ครับผม
ปีเฮียเกรียงนี่แหละเป็นคนที่ทำให้ไฟลุกเมื่อกี้
นั่นแหละเสร็จทำให้ทุกคนที่ที่เดินผ่านนี่เสียวจัง
นะคะ ที่ทำให้คิ้วคิ้วหนูหายไปแล้วเพราะเฮียเนี่ยโอ้โหเฮียฝึกฝนนานไหมคะกว่าจะได้หนูไฟลูกโตขนาดนี้
ตรงนี้ก็คือตั้งแต่ขายมาเป็นผักบุ้งไฟแดงมันก็ไฟแดงมาตลอด
มันก็
ครับ
แต่ว่าแต่ว่ามันจะน้อยใหม่ๆมันก็จะน้อยเราก็จะไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่พอมาหลังๆมันเป็นประสบการณ์เราไงเราก็เราก็เพิ่มประสบการณ์เราเรื่อยๆไป
จะเป็นฟู่ฟู่อย่างนี้ใช่ไหมคะ อ่า ค่ะ ค่ะ
อ่า
มันก็ใหญ่ได้ขึ้นเรื่อยๆแล้ว
ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วให้มันสมดุลกับ
อ๋อ
ไฟที่มันจะขึ้นมาให้มันสวยๆให้มัน
อ่าสวยงาม
แล้วก็ต้องดูทิศทางลมว่า
เนาะ
โอ
ลม้เนี่ยอย่างนี้ถ้าลม
ว้าว
ถ้าลมไม่แรงเราก็สามารถพุ่งให้สูงได้แต่ถ้าลมแรงๆมันจะ
ครับผม
มันจะ
ไปสูงไม่ได้
ก็อันตรายต่อคน
อ๋อมันจะปัดไปปัดมา
ใช
ที่เดินผ่านนะฮะ
่
แล้วอย่างนี้เนี่ยนอกจากเมนูผัดผักบุ้งแล้วยังมีผัดอะไรบ้างไหมคะที่แบบไฟมังกร
พอผมผัดได้ทุกอย่างเลยไฟแดง
ทุกอย่างจะมีไฟ
ทุกอย่างที่เป็นไฟแดง
นอกจากกระทะกระทะที่ผัดได้ทุกอย่าง
ร้านไฟเขียวเยาวราชของเฮียเกรียงเนี่ยเขาดังในยูทูบนะมี
ใช่
อ่า
ชาวต่างชาติถ่ายคลิปแล้วไปลงจนโด่งดังเลย
ถูกต้องนะนี่กี่ปีแล้วฮะที่ผ่านมา
เฮีย อ่าพูดถึงหน่อย
ที่ผ่านมาจากตรงนั้นน่ะเหรอตรงที่ลงยูทูบ
จากจากที่มียูทูบไป
อ๋อก็ประมาณเจ็ดปีครับ
ใช่
เจ็ดปีแล้วฮะ
เจ็ดปีแล้วเป็นยังไงคะหลังจากนั้นผลตอบรับ
ก็คือหลังจากนั้นก็คือต่างชาติจะเยอะ
ครับเมื่อก่อนนี่คนไทยก็มาเรื่อยๆอยู่แล้ว
ต่างชาติจะเยอะขึ้น มาเรื่อยๆอยู่แล้วคนไทยก็คือระดับงานอยู่แล้วแต่
ใช่
ครับ
พอมามี ยูทูบ ออกมันต่างชาติก็จะเริ่มเนี่ยดูต่าง
เขา
ในใน
ชาติเยอะมาก
ก็เริ่มมาดู
ในคลิปนั้นเกิดอะไรขึ้นนะฮะก็คือก็เป็นการผัดแล้วก็ไฟลุก
ก็คือแบบ เราไม่ได้เราไม่ได้รู้เรื่องเลยเลยเขามาถ่ายเราไปแล้วเขาก็ไปลง
คุยขนาดนี้เราต้องไปดูซะหน่อยนะ
เราต้องไปดูค่ะ
ว่าทำจริงๆจะเป็นยังไงนะ
ได้เลยได้เลย
ใช่
โอเค
ไป
แล้ว
เลย
กันเลยนะเฮียขอบคุณครับ
ไปดูเลยค่ะ
ครับครับ
เป็นความสามารถเฉพาะตัวนะคะคุณผู้ชม เพราะกว่าจะได้ไฟมังกรขนาดนี้เฮียเกลียงฝึกฝนมากว่า สามสิบ ปี เฮียจะดูทิศทางลมและความปลอดภัยก่อน ซึ่งสูตรเด็ดของเฮียก็คือความเร็วและการคัดสรรผักบุ้งสดๆ ก้านใหญ่มาปรุงรส ลงกระทะร้อนๆสั่งออเดอร์ไฟได้เลยค่ะ
เอาล่ะตอนนี้เฮียจะผัดผักบุ้งลูกมังกรให้ดูก่อน
โอเค
ยังไม่พอนะเอาเอาเอาแค่ดูลูกๆก่อนนะเฮียนะ
ได้
โว้ย ร้อน อันนี้ลูกมังกร ลูกมังกรพ่นไฟใส่ตะกล้องหนู
พร้อมไหมครับ
พร้อมตอนนี้คือยังไงนะเฮียเฮียเกียงขาเฮียเกียงจะทำมังกรสองกระทะเลยป่ะคะ
อืม จะผัดให้ดูสองสองกระทะคู่เลย
สองกระทะคู่คราวนี้เราจะได้พ่อมังกรแล้วพี่แมทธิว
นี่แหละฮะที่เขาเรียกว่าผัดผักบุ้งมังไฟมังกรนี่
ไฟมังกร เอาล่ะเราก็ตื่นเต้นไปด้วย ว้าว
เวลาผัดเฮียจะผัดไฟแรงผัดเร็วและผัดผักบุ้งพอสะดุ้งไฟเท่านั้นจึงทำให้ผักบุ้งของร้านไฟเขียวเยาวราชนั้นกรอบอร่อยอุ้ยแซ่บค่ะ
เอาเลยไหม
ผัดดุ้นผัดดุ้น
มา มามามา ดูแล้วน่าจะเผ็ดใช้ได้
เขาไม่ได้เด็ดแค่ไฟจริงๆรสชาติดีด้วย
เขาเด็ด
เขาเรียกว่าหน้าตาดีนิสัยคบได้ นะ
อืม
ไม่เผ็ดนะพี่แม็ก
น่าครบน่าครบอร่อย
อร่อยอร่อย
อืม
ก็คือว่าพอพอโอ้ย
ขู่อีกแล้ว
โอ้ย
ขู่อีกแล้ว
โอ้ยพอผัดผักบุ้งไฟแดงพอเราผัดไฟแรงๆแล้วผัดเร็วๆแบบนี้ผักมันยังกรอบอยู่ไงเนาะ
ใช่ ใช่
มันไม่เหี่ยวอ่ะ
แจ่มมากกรอบแล้วก็มีความเค็มอยู่ในตัวแล้วก็มีมีเอ่อมีพริกที่มันเผ็ดเผ็ดเผ็ดไม่มากนะแต่มันหอม
ใช่ หอม ใช่ บนโต๊ะเราไม่ใช่มีแค่ผักบุ้งแล้วยังมีเมนูแนะนำ
เพิ่มอีกสองจาน
อันนี้เป็นปลาแตกผัดแห้งอันนั้นเป็นปลาทับทิมนึ่งมะนาว
แล้วนี่คือปลา ปลาทับทิมนึ่งมะนาว
อ่ามันเป็นของเด็ดของที่นี่เพราะฉะนั้นเราต้อง
อื ม ต้องชิมทุกอย่าง เนี่ย
อร่อยนะ
อร่อยมาก
เน่เน่ ปลาทับทิมนึ่งมะนาว
อืม
โอ้ยอร่อยมาก สดชื่นพี่แม็กเออ
จี๊ดเลยนะ
ว้าว
เปรี้ยวเค็ม
รสชาติจัดจ้านมาก
เผ็ด
อยากทานง่ายๆเลยที่เยาวราชเดินเข้ามาเห็นไฟสีเขียวแวะเลยค่ะ
ร้านที่คนเยอะๆนะ
อ่าใช่
แน่นๆ
มาอร่อยไฟลุกกันได้ที่ร้านไฟเขียวเยาวราชจากถนนเยาวราชให้เลี้ยวซ้ายเข้าเยาวราชซอยสิบเอ็ดเข้าซอยไปเพียงเล็กน้อยร้านจะอยู่ซ้ายมือค่ะ ปิดท้ายกันด้วยมื้อค่ำในการตะลุยกินเยาวราชของสองพิธีกรปุยฝ้ายและแมทธิวที่ร้านไฟเขียวเยาวราชเราจะมาพิสูจน์เมนูผักบุ้งไฟแดงที่เขาล่ำลือกันว่าร้านนี้สามารถทำไฟลุกท่วมได้สูงกว่าตึกสองชั้นและยังกำหนดได้ด้วยว่าจะให้ไฟลุกท่วมสูงเท่าไหร่จนได้ชื่อว่าผักบุ้งไฟมังกรคุณพระไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมล่ะคะเนี่ยอย่างนี้ต้องตามไปชมกันแล้วล่ะค่ะ
โอ้ยพี่แมทธิวนี่พี่แมทฟังน้องมาก นี่คือความพิเศษที่พี่พามา
ไปเลย พามาเองตกใจเองเลยนะฮะ
พี่แล้วหนูจะกล้าเข้าไปกินได้ยังไงเนี่ย
นี่
ไฟลุกขนาดนี้
<laughs> มันเป็นแค่โชว์อย่างที่บอกไปที่เด็ดของเขาก็คือผักผัดผักบุ้งไฟแดงซึ่งไฟจะลุกสูงมากๆอยากดูไหม
อยากดู
เดี๋ยวต้องไปขอเขาดี
ได้เลยค่ะตื่นเต้นนะพี่แมทหนูไม่กล้าเข้าใกล้แล้วเนี่ย
ๆเออ ระวังไฟนะอุ้ยอยู่ไหมเนี่ย
ไหนแล้ว
แรงเราก็สามารถพุ่งให้สูงได้แต่ถ้าลมแรงๆมันจะ
ครับผม
มันจะ
ไปสูงไม่ได้
ก็อันตรายต่อคนที่เดิน
อ๋อมันจะปัดไปปัดมา
ใช
ผ่านนะฮะ
่
แล้วอย่างนี้เนี่ยนอกจากเมนูผัดผักบุ้งแล้วยังมีผัดอะไรบ้างไหมคะที่แบบไฟมังกร
อ๋อผมผัดได้ทุกอย่างเลยไฟแดง
ทุกอย่างจะมีไฟ
ทุกอย่างที่เป็นไฟแดง
นอกจากกระทะกระทะที่ผัดได้ทุกอย่าง
ร้านไฟเขียวเยาวราชของเฮียเกียงเนี่ยเขาดังใน YouTube นะมี
ใช่
อ่า
ชาวต่างชาติถ่ายคลิปแล้วไปลงจนโด่งดังเลย
ถูกต้องนะนี่กี่ปีแล้วที่ผ่านมา
เฮีย อ่าพูดถึงหน่อย
ที่ผ่านมาจากตรงนั้นน่ะเหรอตรงที่ลง YouTube
จากจากที่มี YouTube ไป
อ๋อก็ประมาณเจ็ดปีครับ
ใช่
เจ็ดปีแล้วฮะ
เจ็ดปีแล้วเป็นยังไงคะหลังจากนั้นผลตอบรับ
ก็คืออย่างนั้นก็คือต่างชาติจะเยอะ
ครับเมื่อก่อนนี่คนไทยก็มาเรื่อยๆอยู่แล้ว
ต่างชาติจะเยอะขึ้น มาเรื่อยๆอยู่แล้วคนไทยก็คือระดับงานอยู่แล้วแต่
ใช่
ครับ
พอมามี YouTube ออกมันต่างชาติก็จะเริ่มเนี่ยดูจะมีต่างชาติ
เขา
ในใน
เยอะมาก
ก็เริ่มมาดู
ในคลิปนั้นเกิดอะไรขึ้นนะฮะก็คือก็เป็นเป็นการผัดแล้วก็ไฟลุก
ก็คือแบบ เราไม่ได้เราไม่ได้รู้เรื่องเลยเลยเขามาถ่ายเราไปแล้วเขาก็ไปลง
คุยขนาดนี้เราต้องไปดูสักหน่อยนะ
เราต้องไปดูค่ะ
ว่าทำจริงๆจะเป็นยังไงนะ
ได้เลยได้เลย
ใช่
โอเค
ไป
แล้ว
เลย
กันเลยนะเฮียขอบคุณครับ
ดูเลยค่ะ
ครับ
เป็นความสามารถเฉพาะตัวนะคะคุณผู้ชม เพราะกว่าจะได้ไฟมังกรขนาดนี้
อยู่
เราได้มาเจอกับเฮียเกียงแล้วครับ
ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะเฮีย
สวัสดีครับ
ครับ
เกรียงสวัสดีค่
ครับ
เจ้าของร้านไฟเขียวเยาวราชครับเป็น
ะ
ครับผม
ร้านตามสั่งที่โด่งดังมากในตอนนี้
อ๋อ
ครับผม
เปิดไปกี่ปีแล้วครับ
นี่ก็สามสิบสองปีปีนี้แล้ว
โอ้สามสอง
สองปีเหรอฮะ
ครับผม
ปีเฮียเกรียงนี่แหละเป็นคนที่ทำให้ไฟลุกเมื่อกี้
นั่นแหละเสร็จทำให้ทุกคนที่ที่เดินผ่านนี่เสียวจัง
นะคะ ที่ทำให้คิ้วคิ้วหนูหายไปแล้วเพราะเฮียเนี่ยโอ้โหเฮียฝึกฝนนานไหมคะกว่าจะได้หนูไฟลูกโตขนาดนี้
ตรงนี้ก็คือตั้งแต่ขายมาเป็นผักบุ้งไฟแดงมันก็ไฟแดงมาตลอด
มันก็
ครับ
แต่ว่าแต่ว่ามันจะน้อยใหม่ๆมันก็จะน้อยเราก็จะไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่พอมาหลังๆมันเป็นประสบการณ์เราไงเราก็เราก็เพิ่มประสบการณ์เราเรื่อยๆไป
จะเป็นฟู่ฟู่อย่างนี้ใช่ไหมคะ อ่า ค่ะ ค่ะ
อ่า
มันก็ใหญ่ได้ขึ้นเรื่อยๆแล้ว
ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเลยแล้วให้มันสมดุลกับ
อ๋อ
ไฟที่มันจะขึ้นมาให้มันสวยๆให้มันแล้วก็ต้องดูทิศทางลม
อ่าสวยงาม
เนาะ
ว่า
โอ
ลม้เนี่ยอย่างนี้ถ้าลม
ว้าว
ถ้าลมไม่
เฮียเกลียงฝึกฝนมากว่า สามสิบ ปี เฮียจะดูทิศทางลมและความปลอดภัยก่อน ซึ่งสูตรเด็ดของเฮียก็คือความเร็วและการคัดสรรผักบุ้งสดๆ ก้านใหญ่มาปรุงรส ลงกระทะร้อนๆสั่งออเดอร์ไฟได้เลยค่ะ
เอาล่ะตอนนี้เฮียจะผัดผักบุ้งลูกมังกรให้ดูก่อน
โอเค
ยังไม่พอนะเอาเอาเอาแค่ดูลูกๆก่อนนะเฮียนะ
ได้
โอ้ย ร้อน อันนี้ลูกมังกร ลูกมังกรพ่นไฟใส่ตะกล้องหนู
พร้อมไหมครับ
พร้อมตอนนี้คือยังไงนะเฮียเฮียเกียงขาเฮียเกียงจะทำมังกรสองกระทะเลยป่ะคะ
จะผัดให้ดูสองสองกระทะคู่เลย
สองกระทะคู่คราวนี้เราจะได้พ่อมังกรแล้วพี่แมทธิว
นี่แหละฮะที่เขาเรียกว่าผัดผักบุ้งมังไฟมังกรนี่
ไฟมังกร เอาล่ะเราก็ตื่นเต้นไปด้วย ว้า โห
เวลาผัดเฮียจะผัดไฟแรง ผัดเร็ว และผัดผักบุ้งพอสะดุ้งไฟเท่านั้น จึงทำให้ผักบุ้งของร้านไฟเขียวเยาวราชนั้น กรอบอร่อยอุ้ยแซ่บค่ะ
เอาเลยไหม
ผัดดุ้นผัดดุ้น
มา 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 ดูแล้วน่าจะเผ็ดใช้ได้
เขาไม่ได้เด็ดแค่ไฟจริงๆรสชาติดีด้วย
เขาเด็ด
เขาเรียกว่าหน้าตาดีนิสัยคบได้ นะ
อืม
ไม่เผ็ดนะพี่แม็ก
น่าครบน่าครบ อร่อย
อร่อยอร่อย
อืม
ก็คือว่าพอพอโอ้ย
ขู่อีกแล้ว
โอ้ย
ขู่อีกแล้ว
โอ้ยพอผัดผักบุ้งไฟแดงพอเราผัดไฟแรงๆแล้วผัด